อริยสัจสี่ความจริงสี่ประการที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสรู้และนำมาตรัสสอนเพื่อให้เราได้ดำเนินแนวทางเพื่อความพ้นทุกข์ ประกอบด้วยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค พระองค์มีอุปมาว่าถ้าแม้ไฟกำลังลุกไหม้เสื้อผ้าหรือว่าไหม้ผมเราเนี่ย พระองค์ไม่ให้เราดับไฟในเสื้อผ้าหรือดับไฟในผม พระองค์ให้เราไปรู้จักอริยสัจสี่ก่อนอันดับแรก ถึงแม้ว่าเราจะดับไฟในเสื้อผ้าหรือไหม้ผมเราเนี่ย ถ้าเราไม่รู้จักอริยสัจสี่ ขณะนั้นเราตายไปเราจะลงอบายภูมิได้ ทุคตินรกเดรัจฉานเปรตวิสัย แต่ถ้าเรารู้อริยสัจสี่ก่อนที่เราจะดับไฟ ถ้าเรารู้ก่อนว่าอริยสัจสี่ยังไง การที่เราจะได้อัตภาพหลุดพ้นจากสามคติข้างล่างเนี่ย สามารถหลุดพ้นได้ เพราะว่าเรารู้อริยสัจสี่แล้ว ดังนั้นความสำคัญแล้วก็เร่งด่วนที่สุดที่พระพุทธเจ้าพระองค์ให้เรารับรู้ก็คืออริยสัจสี่ค่ะ